ต้นแบบ IO-Link ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ของ ifm และ Plug and Play ให้การเชื่อมต่อที่รวดเร็ว และง่ายดายกับเซ็นเซอร์ IO-Link และแอปพลิเคชัน ระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรม ถูกผลิตขึ้นเพื่อการใช้งานอย่างความเร็วสูง 2 ระดับ กระบวนการขึ้นรูปที่จดสิทธิบัตรที่มั่นใจได้ถึงความทนทานและความน่าเชื่อถือ ตัวเรือนโพลีเอไมด์ที่ห่อหุ้มอย่างเต็มที่ ช่วยลดจุดทางเข้าและทนทานต่อสภาพแวดล้อมทางอุตสาหกรรมที่ไม่เอื้ออำนวย นอกเหนือจากการผลิตต้นแบบ IO-Link สำหรับระบบอัตโนมัติทางอุตสาหกรรมแล้ว ยังมีเวอร์ชั่นเกรดเพื่อสุขอนามัย พร้อมฮาร์ดแวร์สแตนเลส และระดับ IP69K อีกด้วย ต้นแบบด้านสุขอนามัยของ ifm ได้รับการออกแบบให้มีพื้นผิวด้านหน้าแบบเยื้องและนูนในการติดตั้ง ซึ่งต้านทานการสะสมของวัสดุ และช่วยให้ทำความสะอาดได้ทั่วถึง IO-Link ต้นแบบใหม่ของ ifm มีจำหน่ายใน 2 ตระกูลผลิตภัณฑ์ ได้แก่ Standard Line และ Power Line รุ่น Standard Line มีจำหน่ายในตัวเครื่องพิกัด IP67 และ IP69K และมีข้อดีดังต่อไปนี้ สวิตช์ fieldbus ในตัวสำหรับโมดูลการเชื่อมต่อแบบ Daisy Chain การเชื่อมต่อสายไฟมาตรฐาน M12 รุ่นที่มี 4 พอร์ตและ 8 พอร์ตสูงสุด 3.6 แอมป์ พอร์ตต่างๆ สามารถกำหนดค่าเป็น IO-Link Digital Input หรือ Digital Output ได้ ใช้ master เหล่านี้กับการเชื่อมต่อพลังงาน M12 มาตรฐาน ทำให้สามารถใช้สายไฟที่พร้อมใช้งานได้ ซึ่งช่วยลดต้นทุนโดยรวมของระบบได้อีก Power Line Master นำเสนอการเชื่อมต่อ M12 T-code แบบดั้งเดิม ขนาดกระทัดรัด ที่สามารถต่อสายโซ่เดซี่ได้ และได้รับพิกัดสูงสุด 12 แอมป์ IO-Link Master ถูกฝังไว้ด้วยเทคโนโลยี Internet of Things Industry 4.0 Core ของ ifm โดยจะส่งข้อมูลไปยัง PLC และระบบธุรกิจอัจฉริยะของคุณเช่น SAP พร้อมกัน ifm IO-Link Master ส่งข้อมูลในจุดที่คุณต้องการมากที่สุด